เออ ครับ
พระธุดงค์ตาทิพย์
ครับ
ที่มาบอกความฝันแบ่งปันตัวเลขในงวดวันที่ 1 กันยาเนาะคนสุรินทร์เนาะ
ครับผม
ก็ขอให้ตัวเลขนี้เป็นแนวทางที่มีโชคมีชัยให้กับทุกๆท่านที่เข้ามารับชม
ครับ
ครับขอบพระคุณครับพระอาจารย์นมัสการ
ขอบคุณครับ ครับ ขอบคุณครับ เออเนี่ยของหมักเลยบาดเทื่อนี้ ก็สวัสดีนะครับ สวัสดีนะครับ คุณผู้ชม Khon Surin TV นะครับ วันนี้ผมเดินทางมาหาพระธุดงค์ตาทิพย์นะครับ งวดที่แล้วนะครับ คุณผู้ชมเข้า 65 ตรงๆเลยนะครับ งวดนี้ตามให้แล้วนะครับ ต่องวดเลยคืองวดประจำวันที่ 1 เดือนกันยายนนะครับ เดี๋ยวจะได้เลขอะไร เดี๋ยวเราเข้าไปติดตามรับชมไปหาพระธุดงค์ตาทิพย์กันไปเข้าไปด้านในกันไปกันเลยเนาะใครเข้ามาฮอดมาถึงแล้วก็อย่าลืมนะครับ คุณผู้ชมพิมพ์กันสาธุสาธุใครพิมพ์ ก็ขอให้มีโชคมีลาภขอให้ถูกหวยรวยเบอร์ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บคิดสิ่งใด ก็ขอให้ได้สิ่งนั้นคิดเงินได้เงินคิดทองได้ทองสาธุสาธุสาธุ
ครับผมนมัสการครับพระอาจารย์ครับผม
การครับ
นี่เป็นหลักฐานเก่า
ครับ
เดี๋ยวพุ่นมาใหม่สิว่าห่วยมึงเว้าที่ปาก
เออ
มีหลักฐานยืนยัน
มีหลักฐานพร้อมนี่
465
ครับ
แล้วก็ตัด65ให้พร้อม
นี่465
ไอ้ลังเทือ6กับ9
ครับ
ก็เลย
ก็เลยใส่หางหน่อยหนึ่ง
ใส่หางหน่อยหนึงเออนะครับ ก็เป็นตัวเลขในงวดที่ผ่านมาเนาะ
ครับ ครับ
ก็ถามว่าพระอาจารย์แม่นบ่ก็สิให้ตรงแบบใดอีก
เออ
ตรงซ้ำนี่แหละครับคนสุรินทร์
ครับ
เนาะนะครับเอา
ก็เป๊ะๆว่านี่แหละถ้าตัด
โอ้ยมันบ่ได้ตัดเด่นเลยนี่
เออ
65นี่
65 ตรงๆตัดให้พร้อม
ตัดให้แล้ว แมน
ครับ
นะครับ หลักฐานยืนยันนะครับแต่ว่ามันมี3คลิปเนาะพระอาจารย์เนาะ
ครับ
เป็นยังไงครับงวดวันที่1กันยาครับพระอาจารย์
ก่อนอื่นก็เจริญพรแล้วก็เจริญธรรม
ครับเดี๋ยว
กับพุทธศาสนิกชนทั้งหลาย
ครับ
นี่ก็ที่ผ่านมาก็เลขโต้ที่ให้ไปคือเลขเครื่องบินเนาะ
ครับ
ที่มาจอดต่องวด แล้วก็ลงไปก็ว่าก็แม่นอยู่หลายคลิปก็สิ่งใดที่เฮาหูเฮาเห็นเฮาก็อยากมาเล่าสู่กันฟังให้แนวทางเนาะ
ครับ
ทางเพิ่นลงคลิปก็เพิ่นก็อยากได้คลิปหลายๆแน่อยู่ดอก
แม่นครับ
เบิ่งไปให้เบิดเพื่อลาวแน่เพื่อไทยแน่ส่วนท่านใดที่ได้เบิ่งคลิปต่องวดก็คงสิได้หูได้เห็นกันอยู่ดอก ฉะนั้นมื้อนี้ก็เป็นคลิปต่องวดของงวดวันที่1กันยายน พุทธศักราช 2568 ฉะนั้นพระธุดงค์ตาทิพย์ก็ ก็พระธุดงค์ตาทิพย์เนาะ
ครับ
ยังอยู่คือเก่าอยู่บ่ หรือสิเปลี่ยนแล้วบ่
บ่เปลี่ยนครับ ตัวชื่อนี้นี่แหละครับ ติดหูติดตาแล้ว
ก็อาศัยความฝันนำ แล้วก็นิมิตนำ ก็แล้วแต่สภาวะจิตที่ประพฤติปฏิบัติ ไปฮู้ไปเห็นก็มาเล่านั่นล่ะ
ครับ
แต่ว่าต่องวดหลังจากผ่านวันที่ 16 ไป ก็เลยได้นิมิตฝันแล้ว เป็นฝันที่เกี่ยวข้องกับเลข หรือเป็นจังใดก็เลย อยากให้บ่าวที่ได้มาเล่าสู่กันฟังในต่องวด
คนสุรินทร์นำครับ
Khon Surin TV บ่ลืมดอกทาง FC เพิ่นเนาะ
ครับผม
ครับ
ก็บ่เป็นหยัง มันผ่านไป เฮาก็ให้กำลังใจซึ่งกันและกันแหละ
ครับ
ผู้ใดที่จอบที่สิคอมเมนต์ว่าตาถั่วตาบอดหยังก็แล้วแต่
<laughs>
ผู้ถ้าคุบ คุบอีหลีบ่
แม่น
คุบ
อันผู้ให้กำลังใจก็
ก็มีครับ
มีเขามีหลุด
ครับ
สู้ๆ เฮาก็เบิ่งไป เจ้าก็หน้าที่หาคลิป
ครับ
ครับ
พระธุดงค์ตาทิพย์ก็มีหน้าที่เว้าให้แนวทางเนาะ
ครับผม
เป็นจังซี่เด้อคุณโยมเอ้ย ไอ้ฝัน ได้ฝันเมื่อคืนนะ ได้พักผ่อนแล้วก็สวดมนต์ภาวนา ฝันว่ารถทหารมาอีกแล้วบัด
อ้าว มาอีกแล้ว
รถทหาร รถทหารเข้ามาหา
ครับ
ก็เลยออกมานะ ในฝันนั่นว่าบ่แม่นอยู่ในกุฏิ มันคล้ายๆ อยู่ในเรือนไทย
ครับ
ครับ
งามงามได้ออกมา เอ้า เจ้าของคือมานอนในเรือนไทยคักแท้ ก็มีรถทหาร เพิ่นเข้ามา เพิ่นมานิมนต์ นิมนต์พระคุณเจ้า ไปโปรดทางชายแดนเนี่ย เอ้า ชายแดนอยู่ไสน้อ ว่าซั่น พู้นทางน้ำยืนน่ะ เพิ่นว่า ไปโปรดทางพู้นแน่ ไปโปรดจังใดแหละ สิให้ไปรบหรือสิให้ไปแผ่เมตตาวิญญาณ เพราะในขณะจิตนั่นก็ระลึกฮู้ว่าเจ้าของฝันน่ะ
ครับ
เพราะว่าส่วนมากสิฮู้ว่าเจ้าของฝัน ก็เลยว่าเพิ่นก็เลยตอบนะ ทางทหารน่ะ เพิ่นว่าเพิ่นเป็นผู้ใหญ่แฮง เป็นหัวหน้าทหารนะ เพิ่นก็เลยนิมนต์ไปซอยอยู่ในชายแดนให้มันสงบอะนะ
ครับ
ก็เลยตัดสินใจไปบอกว่า อ่ะ ไปละ ไปโปรดเพิ่นทั้งพุ้นแน่ว่ามันเป็นจังใด ก็เลยไปหยิบอัฐบริขารเนี่ยก็ขึ้นรถไปนำเพิ่น ขึ้นไปบัดนี้ ขึ้นไปนี่มันลอยไปแต่บัด ลอยแวบไปมาฮอดชายแดน ก็เลยไปเห็นว่าแถว น่าจะเป็นช่องอานม้าอย่างนี้ล่ะ แต่อ่านในป้ายนะ โอ้ มาฮอดพี้ไวแท้เนาะ มันไวแฮงนะ ในความฝันก็ได้
ครับ
บัดนี้ไปฮอดปุ๊บนั่น เปิดประตูลงรถมา เพิ่นก็ยื่นปืนให้
อืม
โอ้ย สิได้ไปรบตัว ยื่น
ครับ
ปืนสองกระบอกยื่นให้ ยื่นให้พระธุดงค์ตาทิพย์ไว้ป้องกันโต เพิ่นว่า
ครับ
ไว้ป้องกันโตจังใดน้อ ว่าซั่น โอ้ย สิได้ฆ่าคนเป็นบาปเป็นกรรมบ่ สิฆ่าเขมรบ่ คิดในใจ เห็นบ่ ก็เลยคำว่า เกี่ยวกับเขมรอีกแล้วมันก็ตั้ง วันนี้ก็ตั้งสติได้ว่าเอ้าได้ขี่รถมาแล้วส่องเบิ่งทะเบียนรถก่อนนะว่าซั่นนี่ถือแฮง
อ๋อ
<laughs> ว่าตอนนั้นเฮาก็ส่องเบิ่งหมายเลขเครื่องบินเนาะ
ครับ
465ที่เห็นตอนนั้น
ครับผม
บัดนี้ก็เลยวางปืนไว้ ก็คิดว่าสิได้ไปอีหยังก็สร้างแหละแต่คิดว่าเจ้าของฝันแหละคิดว่าบ่ได้ลบแต่น่าสิเป็นนิมิตหมายที่ดีว่าสิได้แนวทางให้โยมได้ละคิดในใจก็แนมไปในทะเบียน
ครับ
เห็นทะเบียนรถที่ขี่ไปชายแดน
ครับ
ไปส่องอ่านมานั่นล่ะคิดว่าอ่านมาแหละอ่านคุ้นๆอยู่มันแบบๆทะเบียน 80-2928
80 ขีด 80-2928
80
ขีด
ขีด
29
2928
29
28
28
ครับ
บัดนี้เห็นเลขตัวนี้แล้วพระธุดงค์ตาทิพย์ก็ลืมตาทันทีเลย
ครับ
ลืมตาว่าใดแนวทางล่ะ
อืม
ก็มีสติระลึกหูว่าเป็นความฝันอีก
ครับ
ก็ลืมตาแล้วก็พิจารณาตัวเลขนี่ว่า เป็นเลข ที่นำโชคท่านทั้งหลายบ่พอได้ปล่อยให้ FC เพิ่นได้ เบิ่งได้ฟัง แน่แต่ละงวด
ครับ
นี่ก็ได้ซ้ำนี่ได้เอาที่เอามีหยังสิ
ครับ
อ๋อ
ถามอีกแน่
ครับบ่มีหยังถามแล้วนะครับไอ้นี่
อืม
สีมานี่นะครับ ถามมามืออื่นนี่ก็จะเป็นวันจันทร์เนาะ
วันจันทร์ ครับ
นะครับฉะนั้นตัวเลข กะ งวดที่แล้วก็เป็นคลิปที่ตัวเลขต่องวดเนาะพระอาจารย์เนาะ มางวดนี้ก็โอ้เลขงามคนสุรินทร์
งามครับ
งามงาม29 28แล้วก็08นะครับมีอยู่4หางเนาะ
ครับ
ถึงแม้ว่าทะเบียนรถเพิ่นนี่08 29 28ตัดมามันก็จะเป็นนะครับตัวเลขนี่นะครับพระอาจารย์แม่นบ่
อ่ะ เออ
ยังนี่ไป
เงียบตัวนี้
เห็นบ่
เห็นอยู่
ครับนี่เป็นตัวเลขเนาะนะครับก็
โอเค ครับ
หลักๆนี่เฮาตั้งใจว่าเฮาสิไปรัฐบาลไทยเด้คนสุรินทร์
ครับ ครับ
แต่ว่าในทางเนี่ยก่อนเฮาสิฮอดรัฐบาลไทยนี่
อ่า
มันมีทางแวนะ
แวก่อน
แวก่อน <laughs>
<laughs>
ก็แล้วแต่ท่านผู้ชมสิแวเด้แต่ว่าหลักๆนี่ก็อยากว่าถ้าแวมืออื่น
ครับ ครับ
หรือว่าวันจันทร์เนาะ
ครับ
ก็เอาลองตัวเลขนี่เป็นแนวทางเบิ่งสำหรับท่านที่แนมหาแนวทางเนาะคนสุรินทร์เนาะ
ครับ ครับผม
บ่แน่ได้นะครับเลขของเพิ่นมักแวคือกัน
ครับ
นะครับก็
ก็มี 08
ครับ
29 28
ครับแล้วก็
นี่บาวที่ตัดมาให้แล้วมี29 28 98 ครับ
แล้วก็ 98 มีอยู่สี่หางเนาะ
มีอยู่สี่หางครับผม
ถ้าที่เล่นสามตัวนะครับ คุณสุรินทร์
ครับ
ก็แนะนำว่า292 หรือว่า
อืม
928 เอาไปสั้น
ครับครับ
นะครับอันนี้ก็เป็นหรือเอาชุดนี้ก็ได้เด้อคุณสุรินทร์
แมน
เอา 082 กับ
ครับ
928
082928
แม่นเลขสามตัวไหมแต่บ่ได้เขียนให้ได้
อ๋อครับ ครับ
ให้หมู่เจ้า
ให้ตัดเอาเอง
ตัดเอาเองเบิ่ง
ครับ
เนาะนะครับ เพื่อว่าผมสองคนนี่ตัดบ่แม่นเด้เนาะ
ครับ เดี๋ยวให้ FC ตัดเอาเอง
แม่นแม่นแม่นนะครับ
นี่เดี๋ยวซูมให้เบิ่งคักๆก่อนเอา
หลายคนก็บอกว่า โอ้ย อยากเช่าบูชาพระแก้วมรกตพระอาจารย์เด้ว่าซั่น
<laughs>
เนาะนะครับเอาคนสุรินทร์แล้วไปทางผุ่นผมคือยังบ่ทันได้
ครับ อ่ะแล้วล่ะครับผม
ดึงมาหาผมแน่ก่อนแน่เด้อเข้าขออนุญาตFC ผมมันว่าทายให้มันแนมเห็นแน่
ครับ
เพิ่นหายอยู่
หายอยู่ท้ายข้างๆแข็งๆ
เอาพระอาจารย์ให้พรญาติโยมได้ครับผม
อ่ะตั้งใจรับพรไปเนาะท้ายมันก็36อันละ
<laughs> ครับ
อ่า
ปกติก็บ่ค่อยอยากให้เบอร์โทรง่ายๆดอกให้ท่านทั้งหลายก็
อ่า
บ่ต้องโทรก็ได้เดี๋ยวสิได้เลขหลายฉะนั้นก็
อ่า
ครับ
ขอให้ท่านทั้งหลายได้เบิ่งในคลิปนี้แล้วก็ขอให้ได้พิจารณาว่าเกี่ยวข้องเกี่ยวพันกับ
แล้ว
เลขตัวนี้ก็จังคอยไปเสี่ยงโชคคันบ่เกี่ยวข้องแล้วก็ผ่านแม่นบ่ว่าที่
ครับผม ครับผม
ฉะนั้นขอท่านทั้งหลายที่ได้ยินเสียงพระธุดงค์ตาทิพย์นี่ขอให้ท่านทั้งหลายประสบแต่ความสุขความเจริญมีโชคมีชัย เบิดดีเบิดศีลเด้
ส
อ
ครับครั
าธุ สาธ
บ
ุ
ครับผมครับ แล้วแล้วเนาะ
แล้วล่ะครับผม
พระอาจารย์ให้พรเบ็ดเสร็จ
อืม
เรียบร้อยนะครับก็ขอบคุณพระอาจารย์
ครับ
พระธุดงค์ตาทิพย์
ครับ
ที่มาบอกความฝันแบ่งปันตัวเลขในงวดวันที่1 กันยาเนาะคนสุรินทร์เนาะ
ครับผม
ก็ขอให้ตัวเลขนี้เป็นแนวทางที่มีโชคมีชัยให้กับทุกๆท่านที่เข้ามารับชม
ครับ
ครับขอบพระคุณครับพระอาจารย์นมัสการครับ
ขอบคุณครับอาจารย์ครับขอบคุณคร
เจริญโชคัเอาสาธุ
บ ขอบคุณครับเปิดออกให้ผมเนี่ยครับหน่อยหนึ่ง เออเนี่ยของหมักเลยบาดเทื่อนี้เอา สาธุ สาธุ ชัดเจนแล้วครับผม แล้วก็กด ติดตามที่สำคัญเลยครับ ต้องกดติดตามไว้ก่อน กดตรงสีแดงๆเลยครับ